ครับสวัสดีครับสำหรับวิชาการออกแบบเครื่องจักรกลนะครับในวันนี้เราก็จะมาพูดถึง ชิ้นส่วนของเครื่องจักรกลอีกชิ้นส่วนหนึ่งที่เวลาที่มันมีอยู่ในเครื่องจักรแล้วเราต้องคำนึงถึงนะครับคำนึงถึงในการออกแบบก็คือชิ้นส่วนที่มันเป็นประเภทเพลา นะครับ ซึ่งประเภทเพลาเนี่ยมัน ก็จะคล้ายๆกับเรื่องที่แล้วที่เราคุยกันในเรื่องของ โมเมนต์ดัดนะครับโมเมนต์ดัดเนี่ยมันจะคิดในเรื่องของคานแต่ว่ามันไม่มีแรงบิด นะครับก็คือคานที่มันรับแรงในแนวแกนนะครับกับ ทำให้เกิดการ เฉือนขาดหรือว่าเกิดการดัดโค้งงอแต่ถ้ามัน ชิ้นส่วนนั้นเนี่ยมันคานนั้นน่ะ ลักษณะชิ้นส่วนที่มันเป็นคานนั้นน่ะมันรับแรงในแนวบิดด้วยในการบิดด้วยเนี่ย นะครับ ก็จะทำให้เกิดความเค้นบิดขึ้นด้วยซึ่ง ในการออกแบบเพลาเนี่ยนะครับ เราจะต้องคำนึงถึง ถ้าเกิดว่ามันมีแรงบิดเข้าเราต้องคำนึงถึงเรื่องของความยาวของเพลาเพราะความยาวของเพลาเนี่ยก็จะมีผลต่อ การบิดนะครับยิ่งเพลายิ่งยาวเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะ บิด หรือว่าระยะเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะเปลี่ยนนะ คือ ในเรื่องของ timing ในการหมุนเนี่ยมันจะไม่พอดีเพราะว่าถ้าเพลายิ่งยาวเนี่ย หัวด้านหนึ่งหมุนไป องศา10องศาหัวอีกด้านหนึ่งอาจจะหมุนไปแค่5องศาเพราะฉะนั้น มีระยะ เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของความโต เพลาเนี่ยยิ่งโตยิ่ง รับแรงบิดได้ดีนะครับเพลาเนี่ยยิ่งโตยิ่งรับแรงบิดได้ดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้น <coughs> ในการออกแบบเพลาเนี่ยก็คือต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้ผมพิมพ์ผิดนิดนึงนะครับ torque เนี่ยเท่ากับ W คูณ L นะครับ W คูณ L นี้เวลาที่เพลามันบิดไปเนี่ยมันก็จะเกิดมุมบิด2มุม มุมหนึ่งก็คือมุมแนวระนาบตัดเราเรียกว่ามุมเซตาเนี่ย ที่เพลามันบิดไปสมมุติจากจุด B เดิมเนี่ยมันบิดไปจน B dash เนี่ยมันก็จะเกิดมุมตรงหน้าตัดเกิดขึ้นว่ามุมเนี้ยบิดไปกี่องศาแล้วเรียกว่ามุมเซตาส่วน จากจุดที่บิดไปหาตามแนวยาวของเพลาเนี่ยเราเรียกว่ามุมฟรีนะครับมุมฟรีซึ่งเอาไปใช้ในการ หาอะไร หาความเครียด ความเครียดเฉือนความเครียดเฉือนเนี่ยเท่ากับ รัศมีของเพลา นะครับคูณด้วย เดต้า เซตา ความแตกต่างของ องศาเนี่ยนะครับองศาในการบิดหารด้วยเดต้า x ซึ่ง อันนี้เราอาจจะไม่ได้วัดทั้งหมดที่ความยาวเพลา แต่สุดท้ายแล้วไอ้ delta theta เนี่ยเขาบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเท่ากันตลอดความยาวเพลาเพราะฉะนั้น ให้ใช้มุมเซตาได้เลย เพราะว่ามันเท่ากันตลอด เพราะนั้น ก็คือ สูตรความเครียดเฉือนเนี่ยก็เท่ากับ R คูณด้วยเซตา คือมุมที่บิดไปหารด้วยความยาว หารด้วยความยาว เพราะฉะนั้นเห็นไหมมีผลอะไร ถ้าความยาวมาก ความยาวมาก ความ ขอโทษถ้าความโตมากเนี่ย มันก็สามารถทนความเครียด ก็จะเกิดความเครียดเยอะ นะครับเซต้ามากก็เกิดความเครียดเยอะ ถูกไหมครับเพราะว่ามันอยู่ข้างบน นะครับ แต่ถ้าความยาวมากเนี่ย ความเครียดจะน้อย เพราะอะไร เพราะว่า มันสามารถบิดไปได้เยอะเอานึกถึงตอนเราบิดผ้า ตากผ้า ถ้าผ้าเรายาวๆเห็นไหมเราจะบิดได้เยอะ บิดได้เยอะ ก็เกิดความเครียดน้อย แต่ถ้าผ้าเราสั้นๆ ออกแรงบิดเนี่ย มันจะบิดได้น้อย มันมีโอกาสที่ผ้าเราจะขาด นะครับ แล้วก็ แต่ว่ามัน ถ้าผ้ามันสั้น แต่ว่าโตก็สามารถทนความเครียดได้เยอะนะครับ ซึ่ง ความเครียดความเค้นเนี่ย เราสามารถหาได้จาก สูตรนะครับ สูตรว่า ค่า G Young modulus of rigidity เนี่ย เท่ากับ ที่เราเรียนมาแล้วเนี่ยนะครับ มันมีค่า E กับค่า G ใช่ไหมค่า E ก็คือ Young modulus Young modulus เนี่ยมันเกิดจากความเค้นดึงหรือความเค้นอัดเนี่ยหารด้วยความเครียดดึงความเครียดเฉือน แต่พอเป็นค่า Young modulus of rigidity เนี่ย คือค่า G เนี่ย มันเท่ากับ ความเค้นเฉือนเนี่ยมันเท่ากับค่า G คูณค่าความเครียดเฉือน หรือค่า G เท่ากับความเค้นเฉือนหารด้วยความเครียดเฉือน นะซึ่งมีค่าเท่ากับ R คูณด้วยเซตา ส่วนด้วย L <coughs> นะครับคูณด้วยค่า G ก็คือความเค้นเฉือนเหมือนกัน ซึ่งเราจะไปใช้ในการคำนวณ ซึ่ง torque ที่เกิดขึ้นกับ เพลาเนี่ย มันขึ้นอยู่กับขนาดความโต ไม่ได้เกิดขึ้น ไม่ได้ไอพื้นที่หน้าตัดเนี่ยไม่ได้มีผล นะครับ ไม่ได้มีผลต่อ torque นะครับ แต่ว่าพื้นที่หน้าตัดเนี่ยมีผลต่อ ความเค้นเฉือน ความเค้นเฉือนที่จะมาตัดเพลาถ้าพื้นที่หน้าตัดเยอะ ความเค้นเฉือนก็จะ สามารถรับแรงความเค้นเฉือนได้เยอะ นะครับ ส่วนความโตเนี่ย มีผล หนึ่งก็คืออะไรหนึ่งทนแรงบิดได้เยอะสองทนโมเมนต์ได้เยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นการออกแบบเพลาก็ต้องดูว่า เราต้องการอะไรนะครับ ต้องดูว่า เพลาเราเนี่ยรับแรงแบบไหนนะครับ แล้วเราจะได้ออกแบบได้ถูกนะครับ ซึ่ง เพลากลวงกับเพลาตันเนี่ยออกแบบต่างกันนะครับ เพราะว่าค่า T เท่ากับ tau ส่วนด้วย R คูณด้วย IP หรือ ค่า tau คูณด้วย ZP ซึ่งค่า Z กับค่า I เนี่ย หาได้จาก สูตรนะครับ ถ้าเป็นวงกลมตันค่า IP เท่านี้ นะครับ ค่า ZP เท่านี้ นะครับ แต่ถ้า อันนี้ เปิดจากตารางโลหะก็ได้ หรือว่าตารางจากที่เรื่องแรก ๆ ที่เราเรียนมานะครับ ค่า IP เท่านี้ ค่า ZP เท่านี้สำหรับวงกลม ถ้าสำหรับเพลากลวงนะครับ ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของ วัสดุที่เราจะมาเลือกใช้นั่นแหละ ที่เลือกใช้ในการออกแบบ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ซึ่งวัสดุที่เลือกใช้ในการออกแบบเครื่องจักรกลเนี่ยเราเรียกว่าวัสดุทางกล ซึ่งวัสดุทางกลเนี่ยมันก็มีด้วยกัน2แบบก็คือประเภทโลหะกับประเภทอโลหะ ประเภทโลหะก็เป็นวัสดุประเภทมันวาว สามารถดึงยืดดัดงอได้ เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้โดยการใช้ความร้อน ซึ่ง ได้แก่ประเภทโลหะเนี่ยได้เป็นโลหะเหล็ก กับที่ไม่ใช่เหล็ก นะครับ ประเภทโลหะเนี่ยมีประเภท โลหะเหล็กกับที่ไม่ใช่เหล็ก โลหะที่เป็นเหล็กก็ได้แก่พวก โลหะที่เป็นเหล็กกล้าคาร์บอน นะครับ ซึ่งเกิดจากการเอาเหล็กมาผสมกับคาร์บอน นะครับ ก็จะเกิดเป็นเหล็กกล้าคาร์บอน ซึ่งจะมีความแข็งแรงต่างๆกันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์คาร์บอนที่ผสมเข้าไป ถ้าเป็นพวกเหล็กกล้าคาร์บอนต่ำก็จะเป็น ผสมคาร์บอนประมาณ 0.2% แต่ถ้าเป็นเหล็กกล้า เหล็กกล้า ที่เอามาทำโบลต์นัทโครงเหล็กหรือว่าเหล็กเสริมแรงหรือเหล็กรูปพรรณเนี่ยก็จะเป็น เหล็กกล้าแข็ง ซึ่งเป็นพวก hard steel ซึ่งเป็นปริมาณคาร์บอนตั้งแต่ 0.4% ก็พวกนี้ก็จะเอาไป ทำเพลา นะครับทำเพลานอกจากนี้ก็จะมีเหล็กหล่อ เหล็กหล่อนี่เป็นประเภทเหล็กผสมกับคาร์บอนที่เกิน 2.0% ขึ้นไปก็พวกนี้ก็จะมีความแข็งเปราะนะครับมีความแข็งเปราะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกเอาไปใช้งานให้ถูกต้อง นอกจากนี้มีวัสดุประเภท โลหะที่ไม่ใช่เหล็กอย่างเช่นที่เอามาใช้งานกันเยอะๆก็คือพวกอลูมิเนียมทองแดง นะครับอลูมิเนียมทองแดง พวกนี้นะครับก็เอามาใช้งานได้ดีนะครับแต่ว่าก็มีข้อเสียนะครับมีข้อเสียก็คือ มันมีความแข็งแรงน้อยกว่าก็ขึ้นอยู่ว่าเราเอาไปใช้งานอะไรก็เลือกใช้ให้มันเหมาะสมว่าเหมาะสมกับงาน ถึงแม้ว่าพวกนี้อลูมิเนียมทองแดงพวกนี้มันจะมีคุณสมบัติไม่แข็งแรงไม่เท่าเหล็กแต่มันมีคุณสมบัติอย่างอื่นอย่างเช่นทนต่อการกัดกร่อนนำไฟฟ้าได้ดี อะไรพวกนี้นะครับเบานะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขึ้นอยู่ว่าเราจะไปเลือกใช้อะไร ใช้วัสดุนี้ทำอะไร นอกจากนี้ก็ยังมีประเภทอโลหะยังมีประเภทพลาสติกเซรามิก ที่เอามาใช้งานเพราะฉะนั้น การใช้ วัสดุทางกลเนี่ยก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับ งานนะครับเลือกให้เหมาะสมกับงานที่จะเอาไปใช้นะครับว่า เครื่องจักรกลที่เราจะออกแบบไปเนี่ย มันเอาไปใช้งานอะไรนะครับ ก็สำหรับในเรื่องของ การ บิดนะครับการบิดนะแล้วก็เรื่องของการเลือกใช้วัสดุ หรือว่าในเรื่องของพื้นฐานในการออกแบบเครื่องจักรกลในวันนี้ก็ขออนุญาต จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ